เราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ไม่เคยได้เห็นอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
เหมือนเปิดโลกพูดง่ายๆครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณปี2 อะนะครับก็ปิดเทอมก็เลยไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟฮะบังเอิญไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งบังเอิญท้องฮะ
ครับ ครับ
อ๋อรู้แล้วทำไมพ่อเราทำงานหนักขนาดนี้เพื่อเราเข้าใจแล้วแล้วเราก็จะทำแบบเนี้ย เพื่อเขา
ใช่
ผมทิ้งชื่อศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับความเป็นอยู่ของลูกเพื่อแลกกับเงินอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ที่มันเลี้ยงชีวิตฉันได้ก่อนกับลูก
คำตอบคือต้องออนไลน์ พยายาม search ไป search มาเนี่ยธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาปึ้งไอคอนขึ้นมาต้องบอกว่าผมดูทุกแบรนด์นะจริงๆแล้ว
ทำไมต้อง The iCon ในเมื่อคุณดูทุกแบรนด์แล้ว
คือผมเอาข้อดีข้อเสียของทุกแบรนด์อะมารีด
ครับมาเปรียบเทียบกัน
แล้วผมกาดีข้อเหลือน้อยสุดถ้ามันข้อเสียน้อยสุดก็มีโอกาสสำเร็จมากสุด
ปรากฏว่าผลตอบรับเป็นยังไงกี่เดือนได้ล้านหรือกี่ปีได้ล้าน
6 เดือนแตะหลักล้านต่อเดือนครับ ผมเชื่อเรื่องนึงนะว่าถ้าวันนี้เรามีเหตุผลมากพอที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่ออะไรบางอย่างที่มันมีค่ากับเรามากพอเราจะยอมแลกทุกอย่าง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนต้นแบบนะครับเราจะเจอกันทุกสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะครับวันนี้ครับผมใช้คำว่าความสำเร็จรอไม่ได้ละกันนะครับนั่นคือสาเหตุว่าทำไมเขาถึงต้องรีบทำและรีบประสบความสำเร็จเพราะว่าคนที่รอความสำเร็จอยู่นั้นไม่ใช่แค่เขาคนเดียวแต่มีคนที่อยู่ในครอบครัวของเขาด้วยนะครับมาคุยกับเขากันดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ก๊อปปี้ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรื่องราวของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป
ครับผม
ผมสามารถเรียกคุณว่า คุณเป็นนักเลงหรือเด็กเกเรได้ไหม
ได้ฮะตอนเด็กเนี่ยคือเรียบร้อยเด็กวัดเลยฮะบ้านเกิดผมอยู่ที่อุตรดิตถ์ฮะใช่ครับบ้านเกิดใช่ครับใช่
เรียนที่อุตรดิตถ์ก่อนใช่ไหมครับจนถึงกี่ขวบ
จบป .6 อะฮะ
จบป .6 ก็ตีว่าประมาณอายุ11เนาะถูกไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นนะ 72อะไรเงี้ย
ครอบครัวเป็นยังไง
พ่อผมมาทำงานคนเดียวเป็นลูกจ้างโรงงานทั่วไปอ่ะ
ครับ
แล้วก็แม่ทำงานไม่ได้เพราะแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็เลี้ยงผมเลี้ยงน้องมีหลานตายายทวดคือพ่อทำงานคนเดียว
อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่แต่คนที่เป็นเสาหลักของบ้านมีอยู่เสาหลักเดียวเท่านั้นคือคุณพ่อของพี่ก๊อปปี้
ใช่ ใช่ครับพ่อจะเป็นฮีโร่เลยเพราะว่าทำงานแบบ 4-5 อาชีพอะครับคุณพ่อ
คุณพ่อทำอะไรบ้าง
ขยันมาก ขับวินแล้วก็ทำงานโรงงาน เลิกโรงงานเสร็จก็ไปร้องเพลงร้านหมูกระทะอะไรเงี้ย
โอ้
บางวันก็รับจ็อบแบบส่งหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยคือณจุดนั้นอะขอแค่เรามีข้าวกินอะมันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้นแล้วครับตอนนั้นนะ
คุณเท่มากนะผมพูดจริงอันนี้จากใจเลยเพราะว่าคุณเข้าใจอ่ะคุณอยู่ในโหมดของความเข้าใจว่าเฮ้ยเขาเหนื่อยแล้วเขาทำเพื่อครอบครัวทั้งหมดและไปไหนต่อ
ครับ ครับ ใช่คือ ก็มาเรียนที่กรุงเทพฮะที่สมุทรปราการ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่คุณบอกว่าจากเด็กเรียบร้อยของคุณ
ใช่ เราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่ไม่เคยได้เห็นอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
เหมือนเปิดโลกพูดง่ายๆครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วพอเราเห็นเพื่อนทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเราก็แบบตื่นตาตื่นใจไปกับมันแล้วก็สนุกไปกับมันอะไรเงี้ยครับก็เริ่มสูบบุหรี่เริ่มแทงสนุก <laughs> เริ่มโดดเรียนเริ่มอะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่ฮะ
โอเค อันนี้เอาจริงๆนะคือสมัยเด็กๆคือผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เช่นกัน
ครับ
ตีสนุกเพราะอะไรต้องใช้โหใช้คำว่าตีสนุกรู้เลยเมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กเกเรรู้เลย
ก็ ตีสนุกรู้เลย เราเป็นเพื่อนใหม่เราก็เอ้าแก๊งเขาเล่นกันเราก็ต้องฝึกเล่นด้วย
ครับ เพื่อนไปฉันไป อยู่แบบนั้นจนถึงเมื่อไหร่จบม.3 จบม.6 หรือยังไง
จบม.3 ครับแล้วก็เรียนปวชต่อเรียนปวชปี1ช่างไฟ
จบม .3 เป็นยังไงกลับมาเป็นเด็กเรียบร้อยอีกไหม
โอ้โหหนักกว่าเดิมไหม
หนักกว่าเดิมเลยนี่เป็นขั้นกว่า
<laughs> เพราะว่าปวชเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผู้ชายเยอะๆอ่ะแล้วก็เฮลกว่าอีกนะครับมีเรื่องของตีกันอะไรเงี้ยเข้ามาด้วย
มันเป็นเรื่องของสถาบัน
ใช่เหมือนที่ออกข่าวอ่ะเหมือนที่โฟคิงอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะอารมณ์นั้น
<laughs> สำหรับเด็กวัยรุ่นที่ดูอยู่นะเอาจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่อง
ครับ มันโอ้โห
ที่ดีเลยมันเป็นเรื่องที่ถ้ามาคิดได้ย้อนหลังเหมือนตอนเนี้ยที่เรามองย้อนกลับไป
ครับใช่
โหเราจะไม่ทำเลยอ่ะ
รอดมาได้นี่ก็ถือว่าแบบ
ถูกเรารอดมาได้ยังไงวะ
อะไรเงี้ยใช่
แล้วมันมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณอีกไหม
ประมาณปี2 อะนะครับก็ปิดเทอมก็เลยไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟฮะบังเอิญไปเจอผู้หญิงคนนึง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ชอบก็จีบเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยครับสุดท้าย บังเอิญท้องฮะ เอาไงต่อดีวะ
อืม
เราก็ไม่เคยเลี้ยงใครสักคนในชีวิตคือมันจะมีคำถามในหัวเยอะมากที่มันไม่มีคำตอบ
ครับ
เอาวะไอ้ห่ามันจะสักแค่ไหนเชียววะ
อืม
อย่างมากกูก็แค่ทำ 4-5 อาชีพเหมือนพ่ออะไรเงี้ย คือถ้ามันลำบากมากๆก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเราก็ยังไปหาปูหาปลาอะไรกินได้เลี้ยงลูกแบบเหมือนต่างจังหวัดตัดสินใจไม่เรียนต่อเพราะว่าจะหาเงินละเพราะอีก9
ครับ ครับ
เดือนนะนับถอยหลังนะ
นี่คือจุดเปลี่ยนครับและนี่คือสาระสำคัญที่สุดในคลิปนี้ ว่าความสำเร็จมันรอไม่ได้จริงๆและคนที่ผมบอกว่าคนที่อยู่ในครอบครัวเขาที่รอคอยความสำเร็จของคุณก๊อปปี้อยู่ ก็คือลูกของเขานี่แหละ
ใช่ครับ
พอเขาคลอดออกมาความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม
มัน เหมือนลงรักอะ
ไม่มีเหตุผลใดๆถูกป่ะมันต้องใช้คำนี้
ไม่มีผลใช่ อ๋อรู้แล้วทำไมพ่อเราทำงานหนักขนาดนี้เพื่อเราเข้าใจแล้วแล้วเราก็จะทำแบบเนี้ย เพื่อเขา
ใช่
งานอะไรที่ได้เงินนะผมทำหมดเลยว่า
คุณทำอะไรมาบ้าง
ตอนคืนผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่ะก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารร้านเหล้า
แล้วตามทั่วไปครับแล้วกลางวันก็รับจ้างทั่วไปเลยใครให้ทำอะไรจะทำเป็นเด็กเข็นผักในตลาด
โอเค มีเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกมันคือเหตุการณ์ที่มันน้อยเนื้อต่ำใจหรือต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดในชีวิตที่มันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณไหม
เป็นเด็กห้องน้ำ
เด็กห้องน้ำคืออะไรฮะ
ก็คนที่แบบนวดๆอยู่ในห้องน้ำที่ล้างโถฉี่เช็ดอ้วกในห้องน้ำแล้วรับทิปอะเปิดน้ำแล้วก็ขอบคุณครับไหว้ทุกคนในห้องน้ำ
เขาจะให้เงินหรือไม่ให้เงินก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ใช่ไหว้ก่อน ไหว้ก่อนนะบางทีคนให้มาอย่างเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย ผมทิ้งที่ศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับความเป็นอยู่ของลูกเพื่อแลกกับเงิน จนกระทั่ง อายุ21ก็ติดทหารแต่ตอนเราเป็นทหารนะเราเริ่มรู้สึกถึงโลกกว้างมากขึ้นเริ่มเห็นคนรวย เริ่มเห็นคนมีกระตัง
ครับ
เริ่มไปเจอหนังสือพวกแนวคิดอะมาอ่านเจ้าสัวนั่นเจ้าสัวนี่อะไรเงี้ยก็มันมี
มาจากคนจนนี่หว่าใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีความรู้สึกเฮ้ยจริงเหรอ
นั่นคือสาเหตุอ๋อฉันต้องค้าขาย
ใช่ต้องค้าขายตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีโควิดซึ่งเราก็พยายามมีความเชื่อว่าปี2ปีมันน่าจะหายไปโควิดผมก็สู้กับมันมาเรื่อยๆใช้เงินส่วนตัวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับก็ยื้อไปยื้อมายื้อไปยื้อมาจนกระทั่ง ค่า center ที่เรามีหรือค่าใช้จ่ายต่างๆมันเริ่มไปเดประดังขึ้นมาจนช็อตจน
ครับ
ต้องขายนั่นขายนี่พอไม่ได้ตังค์อ่ะแต่ยังต้องทำงานอ่ะสุดท้ายฮะหนี้2 ล้าน อะไรก็ได้ตอนเนี้ยที่มันทำได้ทำเงินได้ช่วงโควิด
ที่มันเลี้ยงชีวิตฉันได้ก่อนกับลูกฉันได้ก่อน้
คำตอบคือต องออนไลน์เพราะออนไลน์ไม่ต้องเจอหน้าใครโควิดก็ทำงานได้พยายามศึกษาเพิ่ม
ด้วยตัวเอง
ตัวเองแล้วพยายาม search ไป search มาเนี่ยธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาปึ้งไอคอนขึ้นมา
ครับ
อันดับ1 ถึง 10อะ
ครับ
top e-commerce อะ
อืม
ถ้าเราจะทำเองเนี่ยเงินโหทุนเยอะแน่ๆถ้าจะทำแบรนด์มันไม่เหลืออะไรต้องเป็นตัวแทน
อืม
ตอนเรามาขายแล้วขายยังไงขายไม่เป็นเพราะผมไม่เคยยิง
อืม
ad มาก่อน
ครับ
มันต้องเป็นมีแบรนด์ที่มีคนสอนสินะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
ที่ไม่ใช่อยู่ดีรับของเข้ามาแล้วขาย
ใช่ใช่ต้องพยายามคิดในหัว
แล้วตัดสินใจเข้ามาเรียนก่อน
ต้องบอกว่าผมดูทุกแบรนด์นะจริงๆแล้ว
ทำไมต้อง The iCon ในเมื่อคุณดูทุกแบรนด์แล้วเพราะว่าคุณต้องเปรียบเทียบของทุกแบรนด์อ่ะ
ข้อเสียน้อยสุดคือผมเอาข้อดีข้อเสียของทุกแบรนด์อะมารีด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 แล้วผมกา
ครับมาเปรียบเทียบกัน
ดีข้อเหลือน้อยสุด
ครับ
ถ้ามันข้อเสียน้อยสุดก็มีโอกาสสำเร็จมากสุด
เดือนแรกเป็นยังไงบ้าง
เดือนแรกผมได้กำไรมา 18,000 บาทเรื่องงานพี่กัน
ซึ่งเดือนแรกคุณทำเป็นแล้วเหรอคุณได้ตั้ง 18,000
เขามีให้เรียนอ่ะ ผมก็เรียนดิทำก็เรียนใช่ผมแค่มองว่า
เรียนไปด้วยทำไปด้วย
หนังสือหนึ่งเล่มอ่ะพี่กันจะอ่านหนึ่งอาทิตย์ก็ได้
อืม
แต่ผมอ่านจบวันเดียวไงผมดูวันละ8คลิปอย่างเงี้ยพี่กันผมแค่รีบเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ส่งเงินให้ลูกนานแล้วอ่ะ
ความสำเร็จมันรอไม่ได้จริงๆนะ
ใช่แล้วมีภาพหนึ่งผมกลับไปบ้านไปเจอพ่อกับแม่ที่ยังต้องนั่งซ่อมแอร์อยู่อ่ะพ่อกับแม่เรายังสู้เลย เอาวะ สักตั้งถ้าลองลุยกับมันจริงๆสักปีหนึ่งเนี่ยไม่ work เนี่ย
ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันกูมากลับมาซ่อมแอร์เหมือนเดิมก็ได้
แล้วแต่หลักแสนตอนเดือนที่
เดือนที่3ได้ 270,000 เขามีเท่าเรา
ครับเขาก็ได้นี่หว่า
เฮ้ยเขาได้หลักล้านนี่หว่าแค่เขาทำมาก่อน3 ปี2 ปีอะไรเงี้ย แล้วถ้าเรา touch up อะ ถ้าเราทำเนื้องาน2 ปีอะ ให้มากกว่าเขา2 เท่าอะเร็วกว่า
ต้องได้เร็วกว่าด้วย
ผมตั้งใจเลยปีล้าน ปีนึงต้องล้าน
ปรากฏว่าผลตอบรับเป็นยังไงกี่เดือนได้ล้านหรือกี่ปีได้ล้าน
6 เดือนแตะหลักล้านต่อเดือนครับ
6 เดือนได้ล้านภาพอะไรมันลอยมาลูกพ่อแม่ความเป็นอยู่หรือยังไง
โหพี่ ชีวิตใหม่ ผมนั่งร้องไห้เลย
คนเดียววันนั้นอยู่คนเดียวป่ะหรือว่าไง
ใช่คนเดียวแล้วที่มันสำคัญกว่านั้นคืออะไรวะ ตัวแทนที่มากับผมคนแรกๆอ่ะก็ได้ล้านด้วยกันจริงเหรอวะ
คุณไม่ใช่คนแรกที่รู้สึกอย่างนี้ผมคุยกับคนหลายคนเขาจะแบบมีคนถึงขนาดที่ว่าพอเงินเข้าบัญชีหลักล้าน
ใช่ไหม ไปกดออกผมท <laughs> ำไปกดเลยผมถอนหมดเลยเป็นปึกเลยแล้วแบบนั่งดูเงินแล้วก็แบบชมตัวเอง
ไปกดออก คุณทำป่ะ
ตอนนั้นผมรู้สึกถึงบุญคุณของแต่ละท่านที่เขา
ครับ
support เราเป็นสิ่งที่ผมประทับใจใน The iCon เป็นครอบครัวครับพี่กันมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินนะ
ครับ เราจะพูดกันอยู่เสมอว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัว
ครับ
เรามีหน้าที่ในการยกซึ่งกันและกันให้สูงขึ้นไปด้วยกัน
ครับ ครับสามารถส่งเงินให้แม่ ที่แทบไม่เคยได้ส่งเลยตลอด2 ปีที่ผ่านมา ผมเป็นลูกชายคนหนึ่งที่ไม่เคยมีรูปถ่ายพ่อแม่ เพราะผมต้องทำงานตั้งแต่อายุน้อยๆไม่เคยอยู่บ้านเลยอยู่ไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ภาคใต้อะไรเงี้ยต่างจังหวัดหมดเลยนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยทำอะไรพ่อแม่ภูมิใจได้เลยแล้วผมก็ไปคุยกับแม่ไปกราบแม่กราบพ่อแม่ผมถามคำว่า เหนื่อยไหมลูก วันนี้ผมพิสูจน์แล้วว่าถ้าเหนื่อยกับดิไอคอน คุ้มค่าเหนื่อยครับพี่กัน ผมจะบอกทีมงานผมเสมอว่าเฮ้ยพี่ทำอะไรก็เหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วมันต้องคุ้มมันต้องไม่ใช่แค่เราสบายคนเดียวมันต้องสามารถ cover ครอบครัวพี่ได้อะ ผมเชื่อว่านี่แค่เริ่มต้น เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องช่วยเหลือผู้คนอีกมากมายตามที่บอสพอได้สอนไว้ว่ามีเราให้ได้เราแบ่งปัน วันนี้ passion ผมเปลี่ยนไปใหม่แล้วพี่
Passion คุณคืออะไร
ผม อยากเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้มาทั้งหมดประสบการณ์เนี่ยที่มันสั่งสมในหัวเรากับดิไอคอนปีกว่าๆไปบอกใครก็ได้ที่อยากมีความฝันเหมือนเรา
ฟังแล้วผมยังมีความสุขผมรู้เลยว่าคุณเล่าไปแล้วมันยิ้มไปเพราะมันเห็นภาพแล้วมันมีความสุข
ใช่ ใช่ผมใช้เงินล้านกว่าบาท ล้านเกือบ2 ล้านอ่ะเปิดโรงเรียนแบบเนี้ย2 คูหา
ครับ
สอนฟรี ที่จังหวัดอุดรธานี
สอนฟรีด้วย
ผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงนะบอกว่าความรู้เหมือนไฟอ่ะ เหมือนไฟกับเทียนอ่ะที่เอาไปต่อคนอื่นแล้วไอ้ของเรามันไม่ได้ดับอ่ะแต่มันยิ่งส่องสว่างไปทั่วเลย
มีความสุขจังเลยคุยกับคุณเพราะว่ามันไม่มี
ขอบคุณครับ
คือคุณไม่ประดิษฐ์เลยแล้วผมเชื่อว่าครอบครัวของคุณหลังจากดูคลิปนี้เขาจะยิ้มและเขาจะภูมิใจในตัวคุณมากอยากจะบอกอะไรกับคนที่วันนี้อาจจะท้อหรือว่าต้นทุนชีวิตไม่ได้สูง อาจจะไม่สู้เท่าคุณ
ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรเขาไหมว่ามันต้องสู้ยังไงมันต้องทำยังไงคุณถึงมีวันนี้ได้
ผมเชื่อเรื่องนึงนะว่าถ้าวันนี้เรามีเหตุผลมากพอที่เราจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่ออะไรบางอย่างที่มันมีค่ากับเรามากพอ เราจะยอมแลกทุกอย่างเราจะยอมเหนื่อยทุกอย่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเครื่องมือฮะส่วนเรื่องของการเริ่มต้นทำนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับผมว่ากำลังใจเนี่ยก็คือเหตุผล ที่คุณจะยอมเหนื่อยเพื่อใครบางคนคุณหาคนนั้นให้เจอหาเหตุผลอันนั้นให้เจอแล้วคุณจะไม่มีทางเหนื่อยอีกเลยครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับก๊อปปี้ครับวันนี้ผมว่าครบถ้วนแล้วก็ เป็นคำที่ไม่ประดิษฐ์เอาเลยนะครับผมเชื่อว่ามันสู้เสมอครับในชีวิตของทุกๆคนแล้ววันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะสู้เพื่อใครและในเมื่อมันคุ้มแล้ววันนี้เราจะใช้ชีวิตแบบ ไม่มีแอกอะไรให้เราปลดอีกแล้วเพราะเราปลดไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว ครับ
ขอบคุณมากในการพูดคุยกันวันนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ